โอ้
เจ็บไหม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
My Mate Nate นะครับ
แล้วผมโจ้ครับ
และวันนี้เรามีอะไรพิเศษมาก
โอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
<laughs> What is it?
มันเหมือนลูกโป่งเหรอเนี่ยโอ้โห
ใช่
ลูกโป่งมันทำไมมันใหญ่ใหญ่กว่าหน้าผมอีกเนี่ย
อันนี้เรียกว่าลูกโป่งยักษ์นะครับลูกโป่งยักษ์ดูสิ
ลูกโป่งยักษ์ โอ้โหตายแน่เป่านี้ครึ่งวันอ่ะแล้ววันนี้เราจะเอาลูกโป่งมาทำอะไรกันนะเนท
โอเค เราจะไม่ได้ใส่แอร์นะ วันนี้เราจะใส่น้ำแล้ว
โอ้โห
เราเอากล้อง slow motion มาด้วย เรามาดูกันว่าเวลาที่ลูกโป่งยักษ์แตกใน slow motion เป็นยังไงบ้าง พร้อมไหมครับ
ไป
Let's do it.
yes ลูกโป่งมันหนาจริงแต่ว่าเดี๋ยวมันจะโดนหญ้าแทงแตกเราต้องปูผ้าใบที่สนามหญ้าก่อนนะครับ
โอเค
ใหญ่มากเลยเนี่ยโอ้ตอนนี้นี่คงจะขยับไม่ได้ขยับไปไหนไม่ได้แน่นอนอย่างนี้มันหนักมากแต่ว่าโอ้
มันใหญ่แล้วนะครับ ผมจะลองกระโดด แล้วดูว่ามันเป็นยังไงใน slow motion หวังว่ามันจะแตกนะ คุณโจ้คุณพร้อมไหม โอเค here we go หนึ่งสองสาม
โอ้
เจ็บไหมโอเคโอเคหนึ่งสองสามยังสามเอาเก้าอี้เหรอโอเค here we go.
Cannonball!
หนึ่งสองสามอ้า Yes! ว้าว
โหมันใหญ่มากนะเนี่ย
มันใหญ่มากเลย มันเหมือนถุงยางสำหรับช้าง
<laughs>
ว้าว เป็นยังไงบ้างครับโจ
โอ้โห มันแบบ ใหญ่มาก ลูกโป่งมันขยายอะไรได้ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
มันเจ๋งมากเลย
โอ้
แล้วถ้าเกิดคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์และสำคัญที่สุดกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube ของผม My Mate Nate เพราะว่าเราลงคลิปใหม่เกือบทุกวันแล้วนะ เกือบทุกวันนะ
ใช่เกือบทุกวันเลย
แต่แน่นอนคือวันจันทร์พุธศุกร์แต่ก็เราเริ่มมาทำมากกว่านั้นด้วย ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้ากับลูกโป่งใส่น้ำยักษ์อีกครั้งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เราจะทำอะไรแบบบ้ากว่า
ได้ ใช่แล้ว เดี๋ยวจะมาดูกัน yes
<laughs> โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย